มาแต่ไสเนาะสองคนนี่
สบายดีพี่น้อง
ลงทีบบ่ยุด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 จะพาเข้ามาได้แมทกับบ่ใส่หาตายตายตาย
โอ้ย
สิติดโควิด ใส่แมสใส่แมสเออนั่นแหละ <laughs> น้องมาหาพี่น้องอ้นน้อยกับน้องอันนั้นน้องไผ่
มาหาแนวอยากแนวกินแล้วพี่น้องมันอึด
มาหาย่างแนวอยากแนวกินแถวนี่
มาอันนี้เอฟซีแม่นมาน้องอ้นมา ย้อนมากระกระทกโลกคิดถึงมาจ้ามาหาย้อนกระทกโลกก็แม่นน้อง มาหาอ้นใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ
เออ สิคิดถึงอยู่ดอกบ่ได้เก็บกินฮะ
เก็บ
อืม ป้าต
เก็บไปลวกพี่น้อง
มาแต่สวรรค์เพื่อมาเก็บยอด ผักมากระทกโลกนี่ได้
มาขอเข่าวขอน้ำแล้วว้าวน้ำมันมีจิตแล้วพี่น้องเอ้ย
เอาเข่าให้เพิ่นมากินพี่น้อง มาเก็บผักเก็บหมี่เมื่อนำ มะเขือนะปิดเอามันเบิดแล้วเด้อมะเขือในต้นนะ
สุดแล้วป๋า เก็บเอามาอีก
เออ
มันจะมามีการมาต้มมะเขือเหลืองกิน
โอ้ย แล้วมันก็ป่งดอกแล้วก็ออกใหม่อีกฮะ กินน้ำบ่ทัน
เอาได้ยินเจ้าว่าอยากตัดนะเรากินหอดแต่แค่
ก็เลยฝ้าวมาแมันบ่ โยมันหกไว้ว่าสิทางงอกทางนี้
มันเป็นยังสีแดงๆเนาะ เลือดเลือด
สี
เลือด
สี
สี
สีมาแต่ไสเด่นเลือดมาแต่ไส
สีทึก
บ่มีสีนะ
มันแดงๆอ่ะ
อันกุ้งนี่ก็ยังแห้งคือเก่าเนาะ โอ้ตากจากแดดแหละนี่
สองสาม
สองสาม
พอแล้วละมั้งตากแดดนะ
เจ็ดหมอกเจ็ด เจ็ดหมอกเจ็ดผล
ตากดูลายมันแห้งเบิดเลย
ไปหนึ่งกินแซ่บนะโอ้ยบริเก็บกินเลยโบน
บ่ได้เออบ่ได้เก็บกินได้ เก็บโลด
เก็บเอาละลายนะ มันกระโปงใหม่ค่ะ
ตรงใหม่ได้งาม
โป่งใหม่ให้งาม
ยอดใหญ่อีก
มันป่งไวๆได้เลย
เออเขาหากระเก็บบางนะกระโป่ง โป่งไว้นี่แหละยอดอันค่ะ
มันป่งมันก็หกเกี่ยวอยู่นะมูนี่แหละ อันที่ทางก็คือเสียดาย ย่านได้ทางอยู่ในทางหมูมันนั่น โผล่มานี่ โอ้ยสวรรค์บ่มีผักกินเด้อพี่น้องเด้อ
มีอยู่ที่เฮาเก็บมาแล้ว
เก็บมาเลยโอ้อยู่ไสผักกระดับเนาะ
ยอดผักบัวผักเบี้ยงผักตำนิ่งแถวนั้นเอาเห็ดเรียก
คนน้อยนี่ อยู่ไสผักกระดับเนาะ
แมน
ยามนี้
ลุงเอ้ยสบายดีป่ะลุงนะลูกละ
สบายดีจ้าป่าลุง
ปลูกเพชรไป
ปลูกหมกเพชร เพชรก็หมกหุ่งได้เอ้ยก้าไว้อยู่ แตกแล้วบ่ฮือเบี้ยมันนะ ว่านในหมกหุ่งกับ ต้นหมกเพชร คันหนาพ้นแล้วมันมันบบวมหน้าทางนี้นะ มันสูงแน่
ไปเก็บมะเขือต่อพี่น้องได้หลายเติบพี่น้องแต่ถ้าออกไปเก็บข้างหลังนำ
ไป ไปเอามะเขือยังทางหลังอีกเก็บให้มันเบิดได้
ข้างล่างเก็บบ่ถึงได้แล้วหลายเติบเลยน้องน้องกุ้งพี่น้อง มดอยู่ได้สูงมีหลายเติบพี่น้อง
เอาดีลวกมือแรง คุณมะเขือผู้เก็บเอามันเบิด
ไปป่นป่นใส่กับมะเขือเนาะ ลวกกินกับป่นมะเขือเนี่ย
ทางพี่นา งัวกัดเบิดเลยพี่น้องเอ้ยกำลังงามๆหางัวกินเบิดเลย หมากหาความบดก เอาไปเบิดเลย งัวห้าวกินเบิดหมากเบิดอิหยังมันเลย เหลือแต่ต้นดอกไม้ ความว่างามเสียดายจ้อยๆตอนเท้าภาพเพิ่นเข้ามาแต่เพิ่นบ่มักอัด
ได้บอก มันชุบก็มี
บ่ต้องเอาเด้อตัวมันสุกนะ ป้าเสียไว้เฮ็ดแนว
มันชุบก็มีมันแก่
เอาเก็บเอา เก็บผักบง
ผักโป่งไปพัดพี่น้อง
สิพ่อได้พัดอยู่บ่อ้นน้อยกินกับตำบักหุ่งเลย
ว้ากากนึงกับพัดได้แล้วโอ้
ต้นดอกดาวเรืองก็มีอยู่ต้นเดียวเนี่ย มะถั่วแห้ทางนี้ขึ้นอีกสองต้นนะ ปงใหม่อีกแล้วปากงัวกัดนะ ต้นมะม่วงฮะ
พยายามอัดประตูหัว
อัดแนวได้อ้นเอ้ย ไปสิมาเผาแต่ประตู
เก็บมะเขือ หาแนวอยากแนวกินได้พี่น้องเอ้ย ยามมันวิกฤต
ปิดเอาเบิดรถมันสิแก่ถิ่มมะเขือนะ
เจ้าด้วยสัตว์
ฮะ
เจ้าด้วยสัตว์
เฮ้ยกินอยู่เลยเลยอยู่
บอก
มันหักบ่เบิดมันป่งอีกมันป่งอีก เก็บเอาตัวมันหมากใหญ่ๆเด้อกุ้งเด้อ
อามี
เต็มกำมือ นั่งกุ้งได้ไม่ได้กุ้งบ่ดึงเอานี่
มันมากน้อยโพด
เฮ็ดเพียงอ่อนหน่อยนะ
ลกหงา หนาหกหก มันงำอันพักบัวเลยหก
โอ้ยมันเป็นหัวแล้วปล่อยปล่อย
มาแล้วลกลกหงา ไปล้างบ้านไปเก็บหมากอันนะหมากอันนะ หมากสไลด์พี่น้อง
มาหลังบ้านแล้วพี่น้องมานี่ หาเก็บผักมากิน มะเขือก็ได้บักหลายเติบ มาสิเอาไปอีตู่มัน
อืม
เสริม
ผักเสริม เบิ่งป้าหน่อไม้เลยอ้น โป่งซองยอดแล้วมาบัดนี้พี่น้องเลย
สาม
สามบอกเฮ้ยน่าเป็นยังไง ลูกของโป่งมาก่อน มันต้องป่งอีกแน่ๆแล้วมันแตกผ่าน
โป่งให้มันเป็นลำก่อน เป็นลำ สี่หาลำผู้จัง ซับกิน อันนี้ไปใส่ออมใส่แกง แกงเฮ็ดแกงหยัง ไผอีตู
โอ้เห็นแล้วเห็ดนะแคมทางเห็ดดิน
ฮะ
เขาเจ้าคายเห็ดดิน
บ่พอดีแวะเลยแหละแกงใส่ไผอีตู ยานางนี่ก็เอ้ยหูดน่ะก็แตกเด้อโอนเลย
เออมันแตกเอายังว่าเจ้ายังว่าญาติมันบ่แตก
ยานาง เอ้ยหูดเอาเพราะว่า แตกออกแตกออก ม่วงก็เลือหมากเดียวโคโลอันเดียว
กินบ่
เออ ปิดกินจักสิเอาไว้เฮ็ดหยัง
ชุบ
หึ
ไว้ให้มันชุบ
มันชุกมันบ่แซ่บ
พอแล้วปลูก
เบี้ยมันเด้บ่เอาไปปลูกบ่
เบี้ยซะ
เก็บไปอีตู
มันบ่มีบังปลูกแล้วโอนเลย
ไว้ไว้ยาซั่น แล้วก็เบี้ยน้อยๆมันหาเต็มสับลาบอยู่อยู่หั่น
หยุดแนว
สไลด์ของพี่น้องไปแบบนี้
พอแล้วบ่
ผักอีตู่ผักนางตู่
เบิ่งมะเขือได้หลายปานใดฮะ
หลายเติบปนกัน
ปนเดียวกับผัก
อืม
ผักสไลด์เก็บใส่ตัวนี้ผักสไลด์
กับมาก
เออเป็นแล้วเนาะ เอาเสื้อมันด่างแล้วนี่วนจะปลูกบ่
บ่ได้
เออสงสัยมันอันสนมันมาเฮาถิ่มเฮาหยังหะนะ
อืมตัวกินหั่นแหละ หมากมันตัวกินหั่นแหละ
อันนี้เขาก้มมอง แต่ที่หูดมันอ๋อเคี้ยวผักเนาะ บัดเฮา
เคี้ยวแล้วเอ้ยเด็ดกินเลยเลย
บ่
อืม เอ้ยเด็ดกินแล้วมันก็แตกเอามีดตัดเอา
นี่เด็ดแล้วเริ่มกระแตกที่ก้านกกกระทินนี่ เก็บก่อนนะพี่น้องเนาะ
อืม
ว้าบักสไลด์นี่คือสูงใช่ปะ
ห่านเอ้ยปลูกก็ได้ยอดนะเด้น้องนุ่งมากิน
เจ้าบ่ได้กินบ่โอน
บ่เอ้ยยังบ่ทันละมีแผนอยากกินหยัง
โอ้ยเขาเก็บเมื่อไว้กินแล้วจะเจ้าอยู่นี่
เก็บแล้วล่ะ
ประมาณสามสี่มื้อก็ใหญ่แล้วอันนี้หมากก็ได้
ในทางพุ่นเด้ยอดมันได้บ่เอาบ่ไปออมไปหยัง
บ่บ่เอาแต่หมากมันก็พอแหละ มึงหากุ้ง
กุ้งแห้งบ่ได้เห็นหยังเลยกุ้งแห้งนี่
เห็นแต่ว่าซุกกัน
เห็นอยู่บ่กุ้งแห้งเอ้ย
มันกำลังเป็นโอนเป็นมาก
เด้ เทิงหัวน่ะเออกำลังเป็นหมาก
มากให้ง่ายๆ ความเป็นมาก
เออถั่วพูเอ้ยออกหมากเลยเนาะ แล้วก็ก็เห็นได้ถั่วพูออกหมากเลย นี่ ถั่วพู อ่อนๆเลยกินกับป่นเนาะ
ลงไปเห็นเขาเจ้ากินกับตำมะฮุ่งเมี่ยง
นี่เด้อ แม่นจะบอกเอ้ยกินกับป่นปลาได้ ถั่วพูก็ออกหมากแล้ว หัวขาก็งามงามเลย
งามเลยค่ะ
อืม
ไข่นะ
งามนะหัวขา
มีปลูกสนุก
ต้นมักเล่นก็เต็มอยู่มักเล่นนี่บ่ได้ปลูกพี่น้องเอ้ย สาดมักพริกมาแถวนี้มันก็เกิดขึ้น เต็มต้นแล้วต้นมักเล่นนะ เพิ่นมาหาเก็บผักเมื่อกินโดยเฉพาะพี่น้อง ต้นอ้อยก็ลำใหญ่ๆ
ลำใหญ่แล้วเฮารดน้ำค่ะ
ลำใหญ่แล้วต้นอ้อยอะ จะในหลังบ้านก็หกแล้วพี่น้องเอ้ย แล้วก็เอาข้าวให้อ้นน้อยนำพี่น้อง
โอนเอาเข่าให้พี่น้องเลย
สามสิบโล
สามสิบโลป่ะ หนักเลย
เปิดวงดูฮะ โอ้ยกลุ่มจะเฮิงเติบอะไรนี่ก็
อืม เป็นเดือนหัวจ้ะ
เออมีถ้วยน้ำอ้นอยู่ฮะ
อ๋อ
อืม อืม ใช่แหละอยู่กันหลายคน ให้เขาให้น้ำ
งามเนาะ
เขา
เป็นหนึ่งแต่ละสิเป็นอันนั้นค่ะ
ย่อง
ล่างเอาเออย่องสักสองน้ำแล้วก็เขาอ่อนอยู่
โอนกันเสร็จแล้วเมื่อเด้อพี่น้องเด้อเอ้ยเอาเข้าให้ ประมาณสามสิบกิโลแหละ แล้วก็มีผักอีโต้ มียอดมักใส่น้ำก็มียอดมักกระทกโลกและมะเขือพี่น้อง
มะเขือ <laughs>
ได้ของอยู่ของกินแล้วก็สิเมื่อปะไปเลยพี่น้อง
อืม
เมื่อหน้าจึงออกมาเป็นโลกอันนั้นพุ่นแหละมันอันนั้น
โรคเศร้าพุ่นแหล้วเนาะ
โลกเศร้าเขาจะออกมาพี่น้องคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามลุงนภาเนี่ยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยจ้า
สบายดี บ๊ายบาย